โห โบนัสก็เวลาเข้านี่ก็เข้าจุกๆเลยทุกคนเอ้ยคูณสองคูณสี่คูณหกคูณสิบสี่อีกโอ้โห สองสามสี่ทุกคน
สอง สาม
เอาละไงเอาละไงล่ะเต็มก่ราฟอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะโบนัสคูณห้ามาอีกแล้วค่ะโอ้โหคูณห้าคูณสิบ
สี
บวกมาจำหนับเลยทุกคนเอ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสี่คนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้อยู่กับน้องสีในเกมไฮโลไทยค่ะจะอยู่ที่ค่ายคิงไมดานะทุกคนค่ะรอบนี้น้องพกทุนมาห้าร้อยบาทนะทุกคนค่ะโอ้ขอไปที่ห้องสองก่อนละกันทุกคนโอ้ยมา ประเดิมเลยด้วยทุนห้าร้อยบาทเดี๋ยวนะสีขอเปลี่ยนก่อนเออเป็นสามสิบเอ้ยห้าสิบแล้วกันค่ะทุกคนค่ะโอ้โหรอบนี้ก็คือห้องสองแต่ ประเดิมด้วยห้าสิบบาทนะทุกคนค่ะโอ้ยเกมไฮโลนี่ก็โบนัสเวลาเข้าก็เข้าจุกๆนะนะทุกคนนะโอ้สีไปที่ ต่ำสองสามเลยเออไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะทุกคนค่ะไปที่ต่ำต่ำสองสามก่อนทุกคนค่ะ สองสามสามนั่นสวยเลยทุกคนเอ้ย
สอง สามสาม
ไม้แรกก็สวยเลยนะทุกคนนะโอ้ต่ำสองสามสาม มาเต็มกราฟค่ะทุกคนค่ะบวกมาห้าร้อยห้าสิบบาทโอ้ยหวานเจี๊ยบทุกคนค่ะไปกันต่อขอย้ำอีกสักรอบเออต่ำสองสามสี่ค่ะทุกคนค่ะต่ำสองสามสี่โอ้ วันนี้มาแบบทุนห้าร้อยนะทุกคนนะโอ้โห โบนัสก็เวลาเข้านี่ก็เข้าจุกๆเลยทุกคนเอ้ยคูณสองคูณสี่คูณหกคูณสิบสี่อีกโอ้โห สองสามสี่ทุกคน
สอง สาม
เอาละไงเอาละไงล่ะเต็มก่ราฟอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะโบนัสคูณห้ามาอีกแล้วค่ะโอ้โหคูณห้าคูณสิบ
สี
บวกมาจำหนับเลยทุกคนเอ้ยสองไม้แรกนี่ก็ฟาดไปแล้วจุกๆนะทุกคนนะบวกมา สองพันสี่แล้วนะทุกคนนะโอ้โห เอาเรื่องนะทุกคนเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะไปที่กันต่อสูงเลยค่ะทุกคนค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ โอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลงไปที่สูงค่ะทุกคนค่ะโอ้สูงสิบเอ็ดไฮโลไว้นะทุกคนนะ โอ้ยเห็นหัวแล้ว สามสี่หก
สาม
สามสี่หกอุ้ยดอก่นี้ก็สวยนะทุกคนนะ
สี
เอาแล้วเด้อเอาแล้วเด้อ เอาเรื่องเหมือนกันนะโอ้บวกนิดบวกหน่อยนะคะทุกคนค่ะโอ้บวกไปเรื่อยๆนะทุกคนนะโอ้ยสี่ย้ำเลย สี่ขอย้ำค่ะทุกคนค่ะมาย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะทุกคนนะโอ้ตอนนี้ก็ขอไปติดหกสามกันแล้วกันค่ะทุกคนค่ะเออหกสามสี่ห้าหกอ่ะไปเบาเบา โอเคไม่เบาแล้วไหลไปแล้ว อุ้ยโบนัสเข้าหลายดอกเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยว เอี่ยวสองสามเหรอ
หนึ่ง
โอ้โหตัดต่ำแล้วทุกคนเจ็บหนักเลยนะไม้นี้
สอง สาม
ไม้นี้เจ็บหนักเลยนะทุกคนนะโอ้โหแบบ ล้มตึงอ่ะโอ้โหล้มตึงล้มตึงตัดต่ำแล้วโอ้ยต่ำต่ออ่าสีก็ไปต่ำต่อนะทุกคนนะโอ้โหเล่นจริงเจ็บจริงนะทุกคนนะเออ ต่ำสองสามสี่ค่ะทุกคนค่ะแต่ตีสิบเอ็ดไฮโลเหมือนเดิมนะเวลาเข้าก็เข้าจึงๆเลยทุกคนค่ะโอ้ยโบนัสเข้าสามตัวนะทุกคนนะ โอ้ยเห็นหัวแล้วว่าสามสี่หกอุ้ยวาสนาทุกคนเอ้ย
สาม สี่หก
โอ้โห เจ็บนะแต่รอบนี้เจ็บน้อยเออ รอบที่แล้วไปสูงรอบนี้ไปต่ำ เออ สลับกันนะทุกคนนะโอ้สีก็ยังคงไปต่ำอยู่เทิมนะเออ ใจมันรักต่ำอะ ต่ำหมดหน้าตักเลยทุกคนค่ะโอ้ยสีอออินเทหมดหน้าตักค่ะทุกคนค่ะมามาลุ้นมันลุ้นใครสายเสียงดวงเสียงอะไรมาลุ้นกันทุกคนนะอุ้ยโบนัสคูณสิบด้วยคูณสิบคูณสี่ เอี่ยวสามสี่อุ้ยดอกนี้เต็มเต็มเลยทุกคนเอ้ยโบนัสคูณสิบ่
หนึ่ง สาม สี
อุ้ยจำหนับเลยทุกคนบวกมาพันสี่เอาแล้วไงล่ะโอ้โหพอเลยพอเลย พอแล้ว เออ โอ้ย บวกเน้นๆบวกเน้นๆทุกคนค่ะทุนห้าร้อยโอ้โหเทหมดหน้าตักบวกมาสามพันโคตรลุ้นอะไม้สุดท้ายโคตรลุ้นเลยทุกคนเอ้ย โอ้ยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะทุกคนนะโอ้ยอย่าพลาดคลิปเลยทุกคนค่ะ อ่าส่วนใครอยากลิ้มลองจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆแล้วไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ